นะครับอยู่ไหมครับเอาชีวิตรอด part ที่หนึ่งนะครับผมเออ โอ้เรามาเกิดที่อ่า อ่าเขตทรายแดงครับเขตทรายแดง อ่าเราจะมาหา เวลาหาทองอะไรตรงมาหาตรงนี้ได้อย่างง่ายเลยนะครับเพราะเขตทรายแดงนี่เป็นเขตดับทองอย่างดีเลยนะครับ แนะนำนะอืม โอ้เรามาเจอน้องหมาด้วยเหรอ อ่าว่าไงน้องหมา เราไม่สนใจนะครับน้องหมา อ่าขอโทษด้วยเสียงรบกวนด้วยแล้วกันนะครับบ้านผมฝนตกนะอืม <laughs> บ้านกูฝนตกนะครับน้องๆคิดดู เออ ฝนตกยังทำคลิปมานะ รักขนาดไหนอืม ไม่ว่าจะเอาคลิปเอที่ดองไว้ลงไปขอให้เปิดดูทั้งนั้นแหละทุกคนคิดดูดิ คลิปมันไม่คลิปมันไม่แสดงให้ดูอ่ะคิดดู เออเราเก็บไว้เราเก็บไว้อ่ะแบบจะลงทีเดียวอ่ะ แต่มันไม่ให้เอาแต่มันไม่ให้เอาหรอกมัน <laughs> แต่มันไม่ให้เราเอาลงนะ อืม เออแล้วผมได้ลงมอดตัดต้นไม้ทีเดียวมาด้วย อ่า เราจะได้มันละมันมันมัน มัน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  อ้าวต้องใช้ขวานนี่หว่าลืมไป ต้องใช้ขวานนะครับบอลเนี่ยบอลเนี่ยนะครับ อ่าใครอยากได้นะครับไม่แจกนะครับไปหาดูเอาเอง <laughs> เอองกนะงกงกงกไม่ให้ดูไม่ <laughs> งกนะไม่ให้ไม่ให้หรอกไม่ให้ ก็ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้ก่อนนะ เดี๋ยวทำขวานนะทำอะไรให้ดูนะทุกคน อ่าทุกคนอาจจะสังเกตนะครับเอา skin ใหม่ โอ้มันไม่มีใครสังเกต skin ผมแม่ทุกคน ผมเสียใจ ทำมาเถอะ นะ นี่เราจะโชว์นะครับ ภาพของขวาน ย่ออ้าว อ้าว อ้าวเรียบร้อยฮะ โอเค ช่างมัน <laughs> มันไม่ลงมาทั้งต้นอุตส่าห์กูขี้โมอย่างดีเลยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ไม่นะ อย่างแรกนะครับเราจะสร้างบ้านนะครับ เราจะหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับ อย่างแรกเรามี หาที่สร้างบ้านก่อนนะ โอ้โหเราเจอที่สร้างบ้านแล้วทุกคน โอ้โหมีอันนี้เราเล่น หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผม ถ้าใครอยากได้นะครับไปหาโหลดใน YouTube เอาเองเลยนะครับไม่แจกไม่แจก ผมบอกแล้วผมไม่แจกนะครับ อืม กูงกกันแหละประมาณนั้น เอ้ยสร้างบ้านง่ายๆก่อน โอเค ก็ เราจะมาทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วเราจะไปหาของด้วย นะ สร้างบ้านเล็กๆไปก่อน อ๋อมันเล็กมากเลยนะครับ มันเล็กมากดูดิ เดี๋ยวผมขอทุบทำไมก่อนนะทุกคน โอเคตัดไปตอนนั้นเลย อ่าโครงบ้านเริ่มสวยงามแล้ว เริ่มสวยแล้วนะโครงบ้านเรานะกำลังสวยเลย <laughs> กำลังสวยเลยนะครับผมเออเออ เนี่ยเราจะให้ดูนะครับ การพัฒนาบ้านของเราโอ้โห สวย แจ่มเลยนะครับ โอเค เอา เอาบ้านแบบง่อยๆก่อนนะ เออเราต้อง ช่างมันก่อนขับเตียงก่อนแป๊บนึง เอาวางที่ผิดเดี๋ยวโอ้ นิด โอเคเสร็จละ เฮ้ยจะคำแล้ว โอเค อ่าบ้านเราก็จะสวยงามไป สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม <laughs> เร็วๆสิ รีบค่ำข้าจะรีบนอน นอนได้ยังเนี่ย ไง แล้ว เราจะเอาชีวิตรอดผ่านนี้ไปเรื่อยๆนะครับเออ โอเคนอนได้แล้วโอ้โห ฮอนแจม เออกูสร้างบ้านช้าขนาดนั้นเลยเลย โอเค เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเรา อืม คิดอะไรไม่ออกว่าสมองทื่อมาละ ฝนแม่งกระตกดีชิบหายเลย เออ เธอต้องให้เบิร์น โอเค เสร็จละ เราครับ อันนี้ก่อน เฮ้อครับผิดอัน ครับผิดชีวิตเปลี่ยนครับทุกคน เสียของปวดเลย ไม่ได้ครับอันนี้ทั้งหน่อย เธอไป อ่าอันนี้ต้องใช้ไหมอ่าเรายังไม่ใช้นะครับมันทิ้งไป ขวานนั้นทิ้งไปนะครับ ไปภูเขากันทุกคน เราจะไปเอาหินนะครับ หิน หินนะครับ เราต้องการ หิน หิน อ่า อย่าผวนนะครับ เออ นี่ครับเราเล่น หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม โอ้ เรามาเอาฐานพอดีเลย อะไรมันจะพอดีอะไรปะนี้ เออเรวิน เออ ยอมแล้วจ้า เดี๋ยวค่อยมาลงนะครับผม อ่า รอ อี พี หน้านะครับ ไม่รู้ อี พี หน้าเราจะได้ลงไหม เฮ้ย ทางขึ้นมึงหาขึ้นยากจังวะ เอาถ่านก็ได้ เอาถ่านแล้วเอาหินไปเลย ฮะ ฮะ ถ่านมีแค่สองก้อน สุดยอด ไอดอลด้วยนะครับ วันแรกนะครับ เราก็จะวิ่งนะครับ ถ้าไม่ได้เอากล่อง อ่า อันนี้มานะครับ ผมเอากล่องมาตลอดนะครับ เวลาเล่นเอาชีวิตรอดนะ สารภาพเลย สารภาพหมดเปลือกเลยครับ เออ เราเอากล่องมานะครับ เราเอากล่องมาช่วยเอาชีวิตรอดด้วยนะครับ อ่า คุณกล่องนี่เป็นคนที่มี เป็นคนที่มีสมาคาราเต้ เอ้ย ไม่ใช่ สมาคารวะนะครับ <laughs> สมาคาราเต้ เออ อ๋อ ทรายแดง นึกว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี วะนะ เฮ้ย ฝนมึงตกดีจังวะ กูจะทำคลิปดีไหมเนี่ย โอ้ โอเค เดี๋ยวผมรีบทำนะครับผม รีบทำให้เสร็จ นะ เออ โอเค เราตัดไปตอนที่เราขุดถ่านเสร็จเลยนะครับผม ไป โอเคทุกคนกลับมาแล้ว อืม เราได้มา ยี่สิบเอ็ด อันนะครับผม ยี่สิบเอ็ด ก้อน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 นะครับผม ก็ถือว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะนะครับ สำหรับในการไม่เยอะหรอก มันก็ต้อยเดียวเอง อ่า อย่างมากก็ต้องการสักสองสามชุดอะไรประมาณนี้ เราใช้มือตีแกะ อ๋อ เป็นไงโคตรเก่งไอ้แม่งตีสองทีตายคิดดู เก่งขนาดไหนเนี่ย อืม โอเค ในการเอาชีวิตรอดรอบนี้นะครับ เราจะเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะครับ เรา จะไม่ หนีแน่นอนนะครับ ขอโทษด้วยเสียงฝนนะแล้วกันนะ โอ้โห ฝนตกดีจังเลย เอาพวกมาด้วยนะครับ โอเค ผมว่าสร้างบ้านให้แล้วก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ อ่า มอดเป็นไรเนี่ย แก้ให้นะครับ พรุ่งนี้เราจะได้ทำแบบสะดวกสบาย อืม เราพื้นดินไปก่อนนะครับ เราจะเพิ่งเอาพื้นอะไรนะครับ เออ เปลี่ยนพื้นเลยดีกว่า เออ เปลี่ยนพื้นเลยดีกว่านะครับ เออ คือ เอาให้สุดเลยเลิก โอ้โห ไก่บ้านกูก็ร้อง สุดยอดนะครับ เออ โอเค สองสามต้น เอาสองต้นนี้พอละนะ เราจะไปสร้างบ้านต่อให้แล้วเลย นะครับผม โอเค อ่านี่คือสิ่งที่เราอยากเล่น Minecraft นะครับ คือ อ่า ทุกอย่างลอยได้หมดเลยนะครับ อ่าดูดิ อ่านี่ครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากเล่น Minecraft นะครับผม <laughs> เรามาดูว่า อ่า การเล่น Minecraft นี่มันดียังไงนะครับ อ่า ทุกอย่างมันเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ อ่า เกาะลอยฟ้าเนี่ยยังมีเลย อ่า ดินลอยฟ้าก็มี หินลอยฟ้าก็มีทุกที เราดินเป็นลอยฟ้ามันทำไม่ได้ใช่ไหมทุกคน แต่เกมนี้มันทำได้ มึงคิดดู โอ้โห ไปหาโหลดเล่นได้นะครับ <laughs> โอเค เราพื้นไม้ขาวนะ เพื่อความสวยงามของเรา เราไม่เน้นสวยนะครับ เราเน้นขี้เหร่นะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะเป็นสแลบนะ ตรงนี้ ชั้นสี่เนี่ยเราเอาเป็นสแลบ โอเค สี่หกอันก็พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้ ลองนี้เสร็จก่อน น่ะ เชื่อผมไหมมันพอทุกคน มันพอ เดี๋ยวนะ มันจะแหลมลงมาทำไม เออเอ้ย ผมว่าเป็นบล็อกของมันดีสุดแล้วนะ เอออย่าไปสลับเลยมันลำบากนะครับ นี่ผมเล่นในมือถือนะ ถ้าเล่นในคอมในมือจะสบายหน่อย ช่างมันส่วนที่บุบเราตัดทิ้งครับ เราตัดทิ้ง แล้วก็ใส่ใหม่ โอเค บ้านเราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแค่อ่า ใส่ดอลดอล อ่า ใส่ประตูนะครับ ใส่ประตู ใส่ประตู คิดมากนะครับ อ่า ใส่ประตูเฉยๆนะ เสร็จแล้วนะครับ เราไปเอาทรายกันก่อนไปเอาทรายนะครับ เรานอนก่อนดีกว่า อ่า เอาท็อตด้วย โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงนี้นะครับ <laughs> ไม่อยากตัดตอนไหนไม่ก็ตัดนะ เออ จบตอนไหนไม่ก็จบเลยนะ เออ เราเป็นคนอย่างนี้นะ อืม อ่า ที่ใครที่ชอบ อ่า Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ อืม